ใครที่กำลังวางแผนหาที่ดินแปลงสวย บรรยากาศดีสุดๆ ใกล้เมือง ใกล้กรุง ต้องที่นี่เลยครับ ที่ดินสวยอยู่แล้วรวย ราคานี้ถือว่าคุ้มค่าสุดๆเลยครับ เริ่มต้น 200 ตารางวาเพียง 780,000 บาท ได้ทั้งอากาศที่สดชื่น สดใส อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ และวิวพาโนรามา บรรยากาศที่เขียวขจี เงียบสงบ แต่ยังพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย เดินทางเพียงแค่ 10 นาที ก็ถึงถนนเส้นหลัก และไม่ต้องกังวลเรื่องภัยน้ำท่วม เพราะพื้นที่อยู่บนที่สูง ทุกคนครับใครที่กำลังวางแผน มองหาพื้นที่สร้างบ้านที่อยู่ท่ามกลางบรรยากาศที่ดีที่สุด เหมาะแก่การพักผ่อน สร้างครอบครัว ใช้ชีวิตที่ผ่อนคลาย ท่ามกลางธรรมชาติ แต่ก็ยังพร้อมกับความสะดวกสบาย หรือจะซื้อไว้เก็งกำไรในอนาคต ผมว่าที่นี่เลยครับ ที่ดินแปลงสวย อยู่แล้วรวย พิกัดตำบลหนองบัว อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง ให้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่สำคัญที่สุด สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมกับทีมขายของเราได้แล้ววันนี้ สำหรับวันนี้ผมขออนุญาตเดินดูแปลงสวยๆเอาไว้สร้างบ้านพร้อมกับบรรยากาศที่ดีที่สุดครับ เอาไว้ในโอกาสหน้าผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ไว้พบเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ